HONOR เผยสมาร์ทโฟนตระกูลใหม่ Power รุ่นแรกที่ให้แบตเตอรี่มากถึง 8,000 มิลลิแอมป์ ช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาแบตเตอรี่แบบใหม่อย่างซิลิคอนคาร์บอนได้เข้ามาใช้งานในสมาร์ทโฟนจริงแล้วนะครับ ซึ่งความจุของแบตเตอรี่ก็สูงขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ โดยเฉพาะแบรนด์ฝั่งจีน ล่าสุดก็ได้มีรายงานด้วยว่า HONOR กำลังจะเปิดตัวตระกูลใหม่ในชื่อ Power ที่ใช้แบตที่ทรงพลังมากที่สุดในโลก ซึ่งเรื่องนี้ HONOR ได้โพสต์ไว้บนไวโบ โดยระบุว่าทางแบรนด์จะเปิดตัวรุ่นใหม่ในชื่อ Power ที่ให้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่และใช้งานได้นาน แต่รายละเอียดก็ยังไม่ได้มีเผยอะไรออกมามากนักนะครับ แต่อย่างไรก็ตามจอมแม่นอย่าง Digital Chat Station ได้เผยถึงสมาร์ทโฟนรุ่นปริศนาในโมเดล DVD-AN00 ที่ปรากฏบน TC และ MIIT ที่คาดว่าจะเป็นรุ่นกลาง แต่สเปคเทียบเรือธงให้แบตเตอรี่มามากถึง 8,000 มิลลิแอมป์ทั้งยังรองรับชาร์จเร็ว 80 วัตต์ และรองรับการเชื่อมต่อผ่านดาวเทียมได้ด้วยครับ ซึ่งทาง Digital Chat Station ยังใบ้ถึงเทคโนโลยีระดับเรือธง ซึ่งอาจเป็นเทคโนโลยีการแสดงผลที่ล้ำสมัย เพิ่มความน่าสนใจให้กับการผสมผสานนี้ และ HONOR ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับอายุการใช้งานแบตเตอรี่ในช่วงหลัง และตระกูล Power ดูเหมือนจะพร้อมที่จะเน้นย้ำถึงความแข็งแกร่งนี้มากขึ้นครับ